หอยชุด นึ่งเสร็จแล้วค่ะ วันก็จะเอาไปใส่ พริกโขลกกับ น้ำตาลแล้วนะคะ ผงนัวค่ะ แล้วก็ น้ำปลาค่ะ พริกรากผักชี ใบผักชีแล้วก็กระเทียมนะคะ เยอะๆเลยทุกคน มันจะตำไว้กินวันหลังด้วยนะคะ น้ำมะนาวจ้า ส่วนวันนี้นะคะ เราจะมีเพื่อนมากิน หอยกับปูที่เราเก็บมาค่ะ นั่นก็คือรจนาอินสวีเดนนั่นเองนะคะ วันจะ เตรียมของรอน้องค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วนะคะ ปูนึ่งค่ะ สดๆเลยค่ะทุกคน ปูนึ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอหอยแมลงภู่นึ่งกับหอยนางรม 2-3 ตัวนะคะทุกคน นี่ ตามด้วย หอยนางรมค่ะ มี2ชุดนะคะ ชุดแรกสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวรออีกชุดหนึ่งนะคะ มาแซ่บด้วยกันพี่น้อง เคิร์ฟเยอะนะคะ นี่ค่ะ แต่วันให้ทุกท่านชมนะคะ ก็คือเดือยอันนี้ค่ะ มันจะเป็นตัวที่ทำให้หอยติดกับฝา ถ้าเราตัดเดือยออกนะคะ เนี่ย หอยอาจจะไม่สวยแต่ว่า คือมันง่ายค่ะทุกคน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันก็ล้างด้วยน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นจัดๆเลยนะคะ เสร็จแล้ว ก็เอาหอยใส่ไว้ในฝา สำหรับกินกับมะนาว เป็นหอยนางรมสดค่ะ ซึ่งฝากับข้างนอกข้างในมันก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆค่ะทุกคน ใช้เวลาไป2 นาทีครึ่งค่ะ 1ตัว ตอนนี้คือแกะหอยนางรมไป2ตัวค่ะ เดี๋ยวจะแกะ4ตัวนะคะ กินคนละ2ตัวพอ ตัวใหญ่มาก แต่ถ้าอร่อยเดี๋ยวเอาเพิ่มได้นะคะ ปาร์ตี้หอยของเราพร้อมแล้วนะคะ ย้ายน้ำจิ้มก่อน เดี๋ยววันเอาหอยแมงภู่มาลงเพิ่มค่ะ ย้ายหอยนางรมขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวโดนฝัง นี่ทุกคน มา ใครอยู่ใกล้ๆมาเลยจ้า หอยสดๆที่เก็บเมื่อวานนะคะ กินวันนี้ค่ะ เราก็จะมีผักติ้วฝรั่งกับยอดกระถินฝรั่งนะคะสำหรับใครจะกินหอย แมลงภู่หอยนางรมค่ะ เดี๋ยววันแกะหอยนางรมเพิ่มนะคะ แต่นี่คือ พร้อมมากแล้วค่ะ ทานด้วยกันนะคะทุกคน ป้าๆแม่ๆทั้งหลาย นี่น้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะวันนี้
น้ำจิ้ม อืม
มาค่ะรจนามาแล้วนะคะทุกคน ลุย
พร้อมค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วดูฟากนี้พี่เปลี่ยนฝั่งทะเล
ป้า ใหญ่ขึ้น
หอยตัวใหญ่มาก เปลี่ยนมุมเก็บทุกคน
Men du, de är svarta ju.
มีข้าวเด้อ
บอ
มีแต่ข้าวเหนียว
กินยังไงปูเนี่ย
มา สอนรจนากินปูสวีเดนก่อนนะคะ นี่เมนูปูนาบ้านเราอ่ะมันฮิตมาก เขากินตรงนี้มันเนี่ย
กินไหนเฮีย
แงะออกมาก่อนจะเอาน้ำจิ้มใส่เดี๋ยวขอสาธิตให้รจนาดูก่อนนะคะทุกคน
กินเลยเพื่อนตอนนั้นน่ะ
นี่ แงะ บางคนเขาซื้อไปปูนานะที่เขากำลังฮิตกินอยู่ทุกวันเนี้ยเขากินแต่กระดองมันอ่ะ กินเผ็ดไหม
เผ็ดอู้เผ็ดมาก
อ่ะ
แสบสวง เอาไหมเอาจะขึ้นมาให้ข่อย
เอากินโลด ให้เจ้าลองก่อน
โอเค
ค่อยกินแล้วดูค่ะ เนื้อแน่นมาก
แซ่บ
มีเพื่อนกิน ฟินตรงนี้แหละ
Mm.
ฮาโซบรา
เฮนริก จอน น้ำพริกประวัน เสียบสร้างสมสวง
ปรุงแค่เกลือมะนาว ยอดเฮนริก
มาหาลุง
ให้มาโลดนะไม่ต้องเกรงใจเด้อ
โมมา
ลุงมากหลายน่ะ
เดี๋ยวขี่คอลุง
ลุงยังถามเลยว่าทำไมจอนไม่มาหาฉันเลย
<laughs> มันเล่นแต่กับแม่
ทุกคน
มา บุ้ยตาบอกพี่บัน
จอนโสวะ โอ้ <laughs> ตาน้อย จอนลิดละเออ กัน
Ska vi dela på den?
อืม
Mm.
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะครับ
อ๋อแคนอันตี้แอดตะ ป้าวันกินหน่อย
ให้คุณลุงดูแล
ผมชอบ
ฮะ เอาน้ำ
อ๋อนี่ไงแก้วจอนเอาสีแดงหรือสีขาว
นี่เอาน้ำอะไร จะเอาสีแดงกับสีขาวน้ำเปล่าน้ำอะไรน้ำหวาน เอาสีอะไร
อันนี้น้ำเปล่านะลูก หรือว่าเอาน้ำหวาน
เอาเบียร์
เอาน้ำหวานดีกว่า
น้ำหวาน ค่อนทานและจอน
Den ska göra en liten bra.
นี่บอกนี่ออกเหรอ
อืม เนื้อมันแน่นเหมือนปูทะเลเลยนะเจ้า มันจะแข็งนิดนึงแหละแต่ว่าพี่เคี้ยวกินหมดเลย
ยำกินก็บอก
แต่ว่าจะแกะยังไงให้มันเป็นช่อๆน่ะเมื่อกี้พี่ลองทำกิน
ไม่ชอบไม่เชื่อหรอก
เออพี่ก็แทะอย่างนั้นแหละน้ำจิ้มราดด้วย
แต่บอจอน
กินไหม ลองไหมโอ้
Goa?
หอยหอยไหมลูกหอยไหม
<laughs>
จอน
มันชอบตกปูนะแต่ไม่กินปู
นั่นแหละเดี๋ยวให้แม่ขับรถได้ก่อนลูกรถป้าโต้มันน้อยมากเลยเคยเห็นไหมที่แกมาจอดรับพี่
อืม อืม
คันเล็กอ่ะ ปีหน้าเราไปตกเดี๋ยวป้าเปิดเอ้ยเดี๋ยวป้าเปิดให้ดูปีหน้าเราไปตกปูกัน โอ้ป้าแบบตื่นเต้นมากเลยครั้งแรกของป้าเหมือนกัน อะไรวะ อ๋อ
ของป้าต้อยจะไปทำคลิปกับป้าต้อย
ป้าต้อแกชอบไปเมืองนี้พี่ช่วยจะช่วยแกออกค่าน้ำมันแกก็ไม่เคยเอาพี่เกรงใจมากเลย ไปกับรจนาค่อยมันหน่อย เดี๋ยวป้าเติมน้ำมันให้เอง
Mm.
แซ่บป้าจอนดูตาเหนื่อย ฮันแอร์ทรั
Mm.
ลิตเติ้ลทรันะ
Ja. Ja.
จอนแซ เราไปละชอบไหมแบบนี้
Fiska krabba.
มันชอบแต่ไม่กิน
หลีกแกฟิสแก ป้าวันจะช่วยกินเองจอนแค่เก็บพอ จอน แค่ตก
Törstig pojken.
แต่พวกเราได้อันนี้
ฟิสแกเลยเหรอ ทำเป็นไหมป้าทำไม่เป็นจอนต้องสอน
แต่พวกเราหยุด แล้วพวกเราก็ ไปที่
ดึงมันขึ้นมา
ใช่พวกเราขึ้นมาแบบนี้แล้วก็แบบนี้
แล้วก็ต้องเอาไอ้นี่ไปตัดข้างล่าง
จอนนะจอน
ป้าต้อสอนป้าเหมือนกัน
ไม่มันเจ็บ
มันเจ็บ
มันยังไงลูก โอ้อันนี้คืออะไรอ๋อมันขึ้นมาบนฝั่งตัวใหญ่มาก
ใช่
โอ้ยปีหน้านะรอแม่ก่อน
พวกเราเห็นเมื่อกี้
อืม
พวกเราเห็นเมื่อกี้ที่ไหน
พริกนี่ปากเจอเลยนะ
โรจนาช่วยกินหอยแมงภู่เอ้ยหอยนางรมโชว์สิ
พริกนี่หืม
อืม
ปากเจอแล้วพี่วันนะเจ้า
สุดยอดอะ ปากเจอ
อืม
Mm.
เผ็ดมาก
อยากได้ไหมพริกสดอะ เดี๋ยวป้าซื้อมาพรุ่งนี้4 แพ็ค 100อะ แพ็คละ 25 โคนเราไม่ต้องซื้อไปรษณีย์
Gillar du dig? Mm.
มา
แค่4 แพ็คเราก็กินจน อืม
Yes.
ผัก
อังเคิล
ป่าสวีเดนนะคะ
อังเคิลหนูมองมันนี่แกนั่งสูบบุหรี่คนนี้ก็น่าสงสารเด้ อังเคิลนะ
เขาชอบอย่างนี้เขา koselig มาก
เนาะ
Hun ser ut som du alene i banken jeg sier nei, hun er fornøyd med
เออ
Sådan 2 timer.
Ja, så.
<laughs>
เอาแล้วนอนบอก
อืม
หนูเลือกปูก่อนกิน
จอนลองไหมอ่ะ
จะลองไหม
ลองกินปูไหม ลองกินตัวน้อยก็พอ
Är du ledig från skolan imorgon?
Yes imorgon
อ่ะ อ่ะจอน
Tus
Och
måndag tisdag
Ja.
Du ser min kompis ikke äta min lilla krabben. Så han
อันนี้ นะ
<laughs>
บ่กิน จอย
อย่างวะชอบตกไม่ชอบกินแล้วใครจะเป็นคนกินนะ
เนาะ แม่มันไง
แม่เหรอ
อืม
ให้ป้าด้วยนะ
อืมนั่นกับประวัน
อืม
Mm. <laughs> Tack. Han är sömnig.
โย
Mm.
เป็นยังไง
<laughs> จอนหลับฝันดีแน่นอนวันนี้
อืม สุดยอดแล้ว อย่าจื้อ
เอ
แม่
อน่อง ยังกับน่อง
สุดยอดแล้วประวัน
ยังกับน่องปูดำ อ่ะ liten prova liten du Gör den.
<laughs> แกสั่นหัว
Uncle ก็ไม่กินจอนก็ไม่กิน
อ่ะปูทะเลก็ไม่กินเหรอ ปูที่เขาดองอ่ะ
ไหน ไหน
Prova.
Uncle ไม่กินอะไรเลย
อุ๊ย
Prova.
I told you how glass. Something there.
Mm.
Ja, han är glad, glad med mig. Jag fiske.
Mm.
Vem put?
Krabba.
โอเค
Krabba.
<laughs>
<laughs>
ดู
There.
อืม
Jag vet inte.
ก็จะสั่งเนาะ
พี่เราอายุเท่าไหร่คนบุรีรัมย์น่ะ
สี่รุ่นพี่วันนะ46 47เนี่ย
ป้าวัน
ครับ
Crab
เยอะ
ชอบอันนี้ crab ชอบ
อ๋อต้องเปิดอันนี้แล้วก็วางลงไปในน้ำให้แครปใช่ไหม
ใช่ ใช่
พ่อมันทำไม่เห็นไง
มันจะมา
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 มันจะมากินสตู
โอ้โห stora stora krabben så går kamma äta själv han ser visa mig.
อุ้ย
John vet allting. Han är duktig.
อืม แล้วประมาณเจ้า น้ำพริกไหม
แรปเปิดไม่ได้
ฮะ
รจนาบอกปากบวม
แรปเปิดไม่ได้ แต่มันก็ มันจะฮี
ทำอะไรจะกัดเหรอ
Crab. Crab.
You gonna grab it and
Crab.
I'm gonna put your head and grab it.
Mm. No. No.
Yeah. I hear what they I told me that.
No, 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 no.
ดู
And then yeah.
ลุงลันพัสโพ
And
เอ๊ะ
three and I guess
<laughs>
หันคันอีกแกสตัวหันออกตัวดู
<laughs>
จอห์นเฮนริกเรเดนออกโซ
You läskigt. Det var läskigt.
โอ้ลืมว่าพ่อเขามีเพื่อนตรงนั้น
แม่เปิด
ปีหน้าไปสนุกเลย
กินนะแม่กินนะอันเนี้ย
แม่
กินอันนี้สิอันที่มีอยู่สิลูก
เก็บมาไม่เป็นไรลูกเก็บมา เก็บมา
ลองชิมน้อยเผื่อชอบ จะได้เป็นคนไปจับให้ป้ากิน หนูจะได้เป็นคนไปหามาให้ป้ากินไง โอ้ยป้าวันจะลองรอกินเลยทีนี้
Mm.
อืม
มีหลานเก่ง สุดยอด
ชอบว่ะ เอิญทำอะไรเออนะ
กินหอยกันค่ะรจนายอมแพ้ไปแล้วนะคะ กินตัวเดียว
ยอมแล้ว
ตัวมันอ้วนเวลามันใส่ปากมันจะแบบ
ใหญ่เวอร์ อืมใช่เพราะว่า
แน่นเต็มปาก แล้วเราไม่รู้จะไปทางไหน <laughs> เราไม่รู้จะเคี้ยวทางไหน
งุบงับงุบงับอ่ะอืม
เออ พี่ถึงลวกก่อนตลอดเลย
ลวกไหมอะ
ลวกอันนี้อะนะ
แล้ว
เออ เดี๋ยวอร่อย เดี๋ยวต้ม
ลวกไหม
เดี๋ยวลวก
มันจะแตกแบบไหม
เดี๋ยวลวก เดี๋ยวลวก แซ่บเลย เนี่ยนะคะทุกคน
พักก่อน พริกก็เผ็ดเผ็ด
พักก่อนนะ
เนี่ย
<laughs> พี่ของจริงเนาะไม่ใช่ของปลอม
อู้
อืม ปูแซ่บทุกอย่างรจนามาพี่ลืม นี่
หนูก็ว่าเหลือแต่เราสองคนแล้วล่ะพี่วันคุณลุงหนีแล้วล่ะจอนก็หนีแล้ว
อืม อืม
ไอ้จอนก็จะหลับติดการ์ตูน
อือหือ
โอ้ย ใหญ่พูดนะ งั้นนะ เต็มจานไหม
เต็มปากเต็มคำ เอามือโลด
เต็มจานเต็มช้อนไม่เอาพิษ
ดู นี่คือไซส์เล็กนะ
ว้า
จริงๆเขาไม่ให้เก็บตัวเล็ก เขาไว้ให้มันขยายพันธุ์แล้วรสชาติมันจะเข้มมากอะ่ะ
นะ
แต่ว่ามันเล็กกว่านี้อีกไอ้ลูกของมันนะอันนี้พี่ว่ามันโอเคอยู่
อันนี้พี่วันเอาเป็นนะบ่
เก็บได้อยู่
เดี๋ยวพี่วัน
เราไม่ต้อง
มันจะไม่ร้อนบ่
บอกินโลด
มา
จะไม่ต้องนึกถึงไอ้ตัวใหญ่ๆเลยนะว่ามัน
ตรงนี้ มาหมดแล้ว
เหรอ มันชอบกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ห่วย
ตูน
อืม
ตูนกับปูนไม่ชอบมันจะแย่งกัน
อืม
ลวกอร่อยกว่า
อืม มันจะกล้าเคี้ยวขึ้น
อืม เลย อู้ใหญ่มาก เออ
ว่ากินจริงๆกินอีหลีรจนาช่วยกินแกงส้มไปแล้ว
อู้ยกินสามมือสี่ขาบซะง่ายๆซะสี่ขาบมือเขาทายจังเหมือน
โอ้ พี่กินพี่กิน4 วันแต่พี่หม้อใหญ่มาก
มันใหญ่จริงๆพี่วันหนูก็ตักกินหน้า
ดูค่ะ
พี่วันก็ขยันทำเนาะหนูกินคนเดียวหนูไม่ขยันทำไหม
หอยนางรม พี่ไม่เคยอยู่ว่างเลยวันนี้
จะดูตัวนี้พี่วันเอ้ย ดูนะ
ช่วยกินแน่
ใหญ่มาก อืม สุดยอด
กลืนลงคอแบบ ประมาณตัวใหญ่
คนไม่เคยวางแผนว่าจะมีเมียมีลูกนะพี่วันสามีตายเดี๋ยวเมียได้ลูกเสย นี่ตอนยังมีเฮ็ด
เลี้ยงลูกน้อยเฉย
ยังมีเลกันเฮ็ดให้อยู่อยู่
เมนูผักป่าสวีเดนยังมีอีกเพียบเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ พบกันใหม่ทุกเที่ยงตรง โดยประมาณตามเวลาในประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ